ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่ประสบการณ์ใหม่จากการบินไทย
ถ้าเรามองประวัติศาสตร์ของธุรกิจการบินทั่วโลก เราก็จะเห็นว่าหลายสายการบินยักษ์ใหญ่เคยสะดุดลง แต่ก็สามารถกลับมายืนหยัดได้อย่างแข็งแรงอีกครั้ง เช่นสายการบินชื่อดังในสหรัฐ หรือแม้กระทั่งสายการบินหลักในญี่ปุ่น ที่เคยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ และสามารถพลิกฟื้นกลับมาทำกำไรได้อย่างยั่งยืน วันนี้บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนกำลังเดินไปในเส้นทางเดียวกัน และก้าวสำคัญที่เราจะพูดถึงในวันนี้ คือการที่การบินไทยประสบความสำเร็จในการดำเนินการฟื้นฟูกิจการ และได้รับคำสั่งยกเลิกการฟื้นฟูกิจการของบริษัทจากศาลล้มละลายกลาง เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตครั้งใหม่อย่างยั่งยืน และเตรียมกลับเข้าเทรดในตลาดหุ้นภายในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร EigBanphotExplains ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้พาเพื่อนนักลงทุนมาทำความเข้าใจและวิเคราะห์และหาโอกาสในการลงทุนครับ การบินไทยนั้นถือว่าเป็นสายการบินสัญชาติไทยที่ให้บริการแบบเต็มรูปแบบหรือว่า Full Service Airline ใหญ่ที่สุดในประเทศครับ ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โดยประสบการณ์กว่า หกสิบห้า ปี มุ่งมั่นนำเสนอประสบการณ์การเดินทางเหนือระดับ พร้อมถ่ายทอดเอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่างงดงามครับ แต่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง การบินไทยนั้นมีผลการดำเนินงานที่ขาดทุนมาหลายปี แล้วก็มีภาระหนี้สะสมกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท ประกอบกับการที่เกิดสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ทำให้สุดท้ายแล้วต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ผ่านไป ห้า ปีในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับ ที่การบินไทยนั้นสามารถพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จอย่างงดงามครับ โดยเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมา การบินไทยประกาศผลการดำเนินงานสำหรับไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่แข็งแกร่ง โดยมีรายได้ไม่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวรวมกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท และมีกำไรจากการดำเนินงานก่อนต้นทุนทางการเงินกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท หรือคิดเป็นอัตรากำไร อี บิท Margin ที่ ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับที่ หนึ่ง ในอุตสาหกรรมการบินทั่วโลก แหล่งที่มามาจาก Airline Weekly นะครับ โดยการบินไทยนั้นมี อี บิท ดา หลังหักเงินสดจ่ายค่าเช่าเครื่องบินสำหรับงวด สิบสอง เดือนย้อนหลังกว่า สี่หมื่น ล้านบาท และส่วนของผู้ถือหุ้นของงบเฉพาะกิจการณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบแปด เป็นบวกที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่สำคัญของการออกจากการฟื้นฟูกิจการ โดยหลักนั้นก็มาจากความสามารถในการดำเนินงานที่สร้างกำไรจากการดำเนินงาน และการปรับโครงสร้างทุนในปีที่ผ่านมานั่นเองครับ ส่วนตัวเลขขาดทุนที่เห็นในงบปี สองพันสิบเจ็ด นั้นจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆก็เป็นผลขาดทุนทางบัญชีที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวครับ จากการปรับโครงสร้างหนี้ตามแผนฟื้นฟูกิจการเท่านั้น ไม่ได้เป็นผลขาดทุนจากการดำเนินงานแต่อย่างใดครับนั่นหมายความว่าการบินไทยสามารถฟื้นฟูกิจการได้ด้วยศักยภาพของตัวเองครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้การอัดฉีดเม็ดเงินจากทางภาครัฐ ไม่ได้มาจากการกู้เงินใหม่ ไม่ได้มาจากการขายทรัพย์สินครับ แล้วก็ไม่ได้ขาดทุนหนักจากการดำเนินงานตามที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลด้วยครับ รวมถึงไม่มีการผิดนัดชำระหนี้ใดๆ เพราะผู้บริหารยึดหลักเคารพผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกราย เบื้องหลังตัวเลขที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดนี้ เกิดจากการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่หลายกลยุทธ์พร้อมๆกันครับ การเป็นบริษัทเอกชนอย่างเต็มตัวส่งผลทำให้บริษัทนั้นสามารถรักษาความสามารถในการจัดการให้มีประสิทธิภาพไร้การแทรกแซงจากบุคคลภายนอก การลดจำนวนแบบเครื่องบินจากหลายสิบแบบเหลือเพียงแค่ไม่กี่แบบ และการวางกลยุทธ์ตั้งเป้าให้เหลือเพียงแค่สี่รุ่นหลัก ซึ่งก็มีข้อดีมากมาย เช่นลดต้นทุนซ่อมบำรุง เพิ่มความคล่องตัวในการบริหารบุคลากร เพราะถ้ารุ่นเยอะต้องฝึกอบรมนักบินหลายแบบ ข้อดีถัดมาคือช่วยวางแผนเส้นทางและจัดตารางการบินให้ได้ง่ายมากขึ้นครับ นอกจากนี้ยังช่วยเจรจาต่อรองกับผู้ผลิตและคู่ค้าต่างๆ ในเงื่อนไขที่ดีขึ้นพร้อมๆกับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการเงิน ลดต้นทุนคงที่ Fixed Cost ในระยะยาวทำให้มีโอกาสทำกำไรสุทธิสูงขึ้นเมื่อเทียบกับโครงสร้างฝูงบินที่ซับซ้อนในอดีต การเสริมสร้างเครือข่ายเส้นทางบินให้แข็งแกร่ง จากการวางกลยุทธ์เป็น Network Airline ซึ่งช่วยเพิ่มการเชื่อมต่อเส้นทางการบินให้กับผู้โดยสาร และเพิ่มรายได้ให้กับการบินไทยครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบสนองความต้องการของผู้โดยสาร ร่วมมือกับพันธมิตรพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ เช่น เมนูอาหารไทยบนเครื่องบินทำให้เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับคุณลูกค้า การปรับโครงสร้างทางการเงินและดำเนินการแปลงหนี้เป็นทุน และเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนในปีที่ผ่านมาทำให้ช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางการเงิน และลดภาระหนี้ตามแผนฟื้นฟูให้กับองค์กรได้ครับส่งผลทำให้บริษัทมีอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือว่า interest bearing debt to equity เท่ากับ สองจุดสองสาม เท่า ซึ่งดีขึ้นจากก่อนที่จะเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง อยู่ที่ สิบสองจุดห้าสอง เท่าครับ สะท้อนให้เห็นว่าทางทีมผู้บริหารการบินไทยนั้นมีความมุ่งมั่น และก็เดินหน้าตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อที่จะพลิกฟื้นการบินไทยอีกครั้งจนประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ สำหรับความคืบหน้าในการออกจากการฟื้นฟูกิจการเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้ถือหุ้นการบินไทยได้มีมติอนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไขข้อสุดท้าย แล้วก็ส่งผลทำให้ทางบริษัทดำเนินการตามผลสำเร็จของแผนฟื้นฟูกิจการครบถ้วนแล้ว จึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลล้มละลายกลาง เพื่อขอให้ศาลนั้นมีคำสั่งยกเลิกการฟื้นฟูกิจการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมา และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งยกเลิกการฟื้นฟูกิจการของบริษัทเป็นที่เรียบร้อย โดยคาดว่าบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เตรียมนำหุ้นการบินไทยกลับเข้าซื้อขายในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกครั้ง ในวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคมนี้เป็นต้นไป โดยบริษัทได้รับการอนุมัติให้หลักทรัพย์การบินไทยพ้นเหตุอาจถูกเพิกถอนโดยปลดเครื่องหมาย เอส พี Suspension และ เอ็น ซี Non-Compliance เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังห่างหายจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไปถึง สี่ ปี นอกจากนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะไม่มีกำหนดราคาซื้อขายสูงสุดและต่ำสุด หรือ Ceiling and Floor Dynamic Price Band และ Auto Pause สำหรับการซื้อขายหลักทรัพย์การบินไทยในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นวันแรกที่มีการซื้อขาย และจะมีการนำเกณฑ์การซื้อขายตามปกติกลับมาใช้ในวันถัดไป การกลับเข้ามาเทรดในรอบนี้ของการบินไทยน่าจับตามองมาก เพราะว่าเป็นช่วงที่มีปัจจัยบวกหลายด้านด้วยกันครับ เช่น อุตสาหกรรมการบินโลกนั้นกำลังฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง ข้อมูลจากสมาคมการขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศหรือ ไอ อาร์ ที เอ คาดว่าในปี สองพันสิบแปด รายได้รวมจะทะลุ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และจำนวนของผู้โดยสารจะเกิน ห้าพันสองร้อย ล้านคนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในฝั่งของไทยการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวก็โดดเด่นไม่แพ้กัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประเมินว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านคน สร้างรายได้กว่า สองจุดสองสาม ล้านล้านบาทครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าไม่ใช่แค่ภาพรวมเศรษฐกิจที่เป็นบวกเท่านั้นครับ แต่ว่าการบินไทยเองก็ยังมีการปรับตัวครั้งใหญ่ โดยการเปลี่ยนรูปแบบของการบริหารเป็นเอกชนเต็มตัว เพิ่มความคล่องตัวในการตัดสินใจด้วยครับ และที่สำคัญที่สุดคือการบินไทยกำลังสร้างจุดแตกต่างใหม่เพื่อยกระดับประสบการณ์ให้เหนือกว่าเดิม อย่างชัดเจนเสริมการเติบโตระยะยาวนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าจะเป็นจุดขายที่น่าสนใจมากๆ และการบินไทยเองก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การฟื้นตัวครับ แต่ว่ากำลังวางรากฐานใหม่ในทุกมิติ เริ่มจาก New Standard การปรับโครงสร้างฝูงบินให้เรียบง่าย เหลือเพียงแค่ สี่ รุ่นหลักครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนระยะยาว และการเพิ่มจำนวนเครื่องบินในอนาคต ก็จะสอดคล้องกับดีมานด์ที่แท้จริงของผู้โดยสาร ในขณะเดียวกันครับก็จะมีแผนในการเปิดรับคัดเลือกนักบิน และบุคลากรเพื่อรองรับการเติบโตของบริษัทอย่างต่อเนื่อง และยังรักษาระดับมาตรฐานที่เข้มข้นเป็นสากล และเหนือกว่ามาตรฐานทั่วไปในประเทศ ตลอดจนการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างรอบด้านและรอบคอบผ่านการบริหารจัดการ โดยคณะกรรมการบริษัทและผู้บริหารที่มีประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมการบินเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนครับ ต่อมาคือ New Experience การยกระดับประสบการณ์การเดินทางครับ เช่น การปรับปรุงห้องโดยสารใหม่ และการจัดหาเครื่องบินใหม่ที่มีที่นั่งสะดวกสบายกว่าเดิม โดย เอ สามสองหนึ่ง neo ที่จะรับมอบในช่วงปลายปีนี้ ก็จะเป็นที่นั่ง Royal Silk Class แบบ Flat Bed พร้อมระบบความบันเทิงส่วนตัว และบริการ Wi-Fi ฟรี และเครื่องบินลำตัวกว้าง ก็จะมีการปรับปรุงตามแผนอีกหลายรุ่นด้วยกันครับ รวมถึงอาหารและเครื่องดื่มที่ตั้งใจคัดสรรร่วมกับพาร์ทเนอร์แบรนด์ไทย ยกระดับสินค้าชุมชนภายใต้ในความคิด Good Taste for a Good Cause เช่นเมล็ดกาแฟดอยตุง ขนม After You อาหารสตรีทฟู้ด และเมนูพิเศษที่สร้างสรรค์โดยเชฟระดับมิชลิน ด้านที่ สาม คือ New Innovation คือการบินไทยนั้นมีการเปิดตัว mobile app แล้วก็เว็บไซต์ใหม่ ที่เปลี่ยนประสบการณ์ในการจองไปจนถึงการเดินทางได้อย่างดีมากขึ้นครับ โดยสำหรับลูกค้า อาร์ โอ พี นั้นก็สามารถจัดการไมล์ได้สะดวกมากกว่าเดิม และใช้ระบบ Cabin Connect ที่เชื่อมโยงข้อมูลลูกค้าแบบ Real Time เพื่อให้บริการบนเครื่องได้อย่างเฉพาะตัวมากขึ้น สุดท้ายคือ New Growth วันนี้ผลการดำเนินงานที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดและต่อเนื่องมาจากการวางรากฐานระยะยาวทั้งเรื่อง Digital Transformation Strategy การตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้า ตลอดจนการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างรอบด้านและรอบคอบครับ ผ่านการบริหารจัดการโดยคณะกรรมการบริษัท และผู้บริหารที่มีประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมการบินเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำแค่เพื่อยอดขายครับ แต่ว่าเพื่อจะเป็นการยกระดับมาตรฐาน แล้วก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับการบินไทยกลับมามีความแข็งแกร่งด้านการเงิน และก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยในระยะยาวครับ เท่ากับว่าการกลับมารอบนี้ของการบินไทยก็จะอยู่ในช่วงที่อุตสาหกรรมการบินโลกนั้นอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นอย่างชัดเจน ขณะที่การบินไทยเองก็ตัวเบากว่าเดิมครับ เพราะว่าลดภาระต้นทุนคงที่ลงมาอย่างมีนัยสำคัญ พร้อมทั้งยกระดับประสิทธิภาพการบริหารจัดการ และที่สำคัญคือดำเนินการอย่างมีกลยุทธ์ มีจุดขายที่ชัดเจน และแตกต่างกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันครับ ฟังมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่าการบินไทยในวันนี้ไม่เพียงแค่รอดจากวิกฤตครับ แต่กำลังสร้างอนาคตใหม่อย่างแข็งแรง ไม่ใช่แค่เพื่อสร้างการเติบโตของผลประกอบการอย่างต่อเนื่องครับ แต่เพื่อกลับมาเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย และสำหรับนักลงทุน นี่ก็อาจจะเป็นโอกาสใหม่ที่น่าสนใจในตลาดทุนไทยในปีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าการบินไทยนั้นจะมีความน่าสนใจมาก แต่ว่าทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง อยากให้เพื่อนอย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe TikTok ฝากไป Follow นะครับ นี่คือ อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ